ดวงชะตาชาวราศีกันย์ประจำเดือนมกราคม 2569 นะคะชาวราศีกันนะคะ อิทธิพลของเจ้าชะตาเป็นไพ่ดาบเนาะ6ดาบนะคะบ่งบอกในเรื่องของคำว่าปัญหาอุปสรรคแต่6ดาบใบนี้นะคะบ่งบอกว่าที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเหมือนกันในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะพอเดือนนี้นะคะ เรียกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานที่ดีเข้ามาโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ๆ หรืองานที่คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยเนี่ยนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เนาะใครที่รองานนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานรองานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าชีพจรลงเท้าสำหรับชาวราศีกันนะ เรียกว่าเดินทางตลอดนะคะ ขึ้นเหนือลงใต้บางคนอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียว เดินทางแล้วจะมีโชค เดินทางแล้วจะโชคดีนะคะ เรียกว่าการเดินทางจะเป็นการเปลี่ยนดวงพลิกดวงด้วยนะคะ เรียกว่าจะทำให้ดวงชะตาเนี่ยนะคะ เปิดนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าชาวราศีกันนะ คุณจะทำอะไรนะคะ คุณคิดวางแผนอยากทำอะไรคุณทำเลยนะคะ เรียกว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าดวงคนชาวราศีกันนะค่อนข้างจะเปิดนะคะ เรียกว่ามุ่งมั่นนะคะ คิดแล้วลงมือทำนะคะ ความมุ่งมั่นความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเลย ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะทำให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่นะคะ การงานเนี่ยเรียกว่าจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ มีในเรื่องของคำว่าการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาเข้ามา หรือบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีการโยกย้ายเกิดขึ้น แต่การโยกย้ายในที่นี้จะส่งผลดีให้กับชาวราศีกันนะ เรียกว่าจะส่งผลในเรื่องของคำว่าความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าการเงินนั่นเองนะคะ เรียกว่าโยกย้ายเพื่อที่จะปรับตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนนะคะ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้ รวมถึงนะคะตำแหน่งลูกน้องบริวารก็จะเข้ามาส่งเสริมดวงด้วยนะคะบางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่าลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ ในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นการงานนะคะ ถือว่าโดดเด่นการค้าการขายนะคะ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะ สู้คู่ค้าคู่แข่งได้ตีตลาดได้นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่า product ใหม่ๆนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ในเดือนนี้เรียกว่ามีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆเข้ามา แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะ ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากบ้านเลขที่นะ ตัวเลขจากคนรักก็จะให้โชคด้วยนะคะ ถือว่าในเดือนนี้ชาวราศีกันการเงินค่อนข้างจะสะพัดนะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา นะคะหรือใครที่บอกว่าการเงินตึงมือก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ใครที่อยากจะซื้อรถซื้อบ้านดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมมีคนซื้อร่วมนะคะหรือบางคนนี่ชาวราศีกันนะในเดือนนี้การเงินของคุณนะคะอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านนะคะตกแต่งบ้านนะคะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์บ้านใหม่หรือบางคนอาจจะลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยให้กับตัวเองนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นการเสริมโง่เฮงนะคะให้กับบุคลิกร่างกายเรานั่นเองนะคะก็เรียกว่าในเดือนนี้การเงินค่อนข้างจะคล่องนะคะการเงินค่อนข้างจะไหลลื่นนะใครที่บอกการเงินตึงการเงินติดขัดมีแนวโน้มที่การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะในเดือนนี้เนาะเรียกว่าความรักไม่ได้แย่นะแต่บางคู่อาจจะแค่ไม่มีเวลาให้กันด้วยความห่างไกลกันนะคะด้วยงานด้วยหน้าที่นะคะหรือบางคนเหมือนที่บอกเนาะอาจจะมีงานใหม่เข้ามาโปรเจกต์ใหม่เข้ามามันก็เลยทำให้คุณเนี่ยนะคะค่อนข้างจะโฟกัสไปกับสิ่งนั้นนะคะจนอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ ก็พยายามมองหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะหรือว่าอย่าลืมนะคะเรียกว่าส่งเมสเซจหรือว่า ถามไถ่นะคะส่งกำลังใจให้กันและกันบ้างเนาะมันจะทำให้ความรักเนี่ยดูไม่เงียบไม่เหงาจนเกินไปนะหรือคู่ไหนที่บอกว่ามีปัญหากันนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันนะคะพูดคุยกันนะคะเรียกว่ามันจะมีทางออกที่ดีเกิดขึ้นนะในเรื่องของความรักนะคะไม่ได้แย่ไม่ได้มืดมิดหนทางแต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้าอยากจะบอกว่าคุณโสดแบบมีเสน่ห์มากเลยนะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะเรียกว่าแฟนเก่าคนเก่ารักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งถามว่าคนใหม่มีไหมคนใหม่ก็มีนะเรียกว่ามีทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกอะนะคุณไม่ใช่ตัวเลือกแต่คุณคือผู้เลือกนะคะชาวราศีกันย์ในเดือนนี้เรียกว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายนะใครที่ป่วยไม่สบายมีแนวโน้มที่จะมีอาการที่ดีขึ้นได้นะคะหรือบางคนเนี่ยเนาะอย่างเบาๆเลยเนาะก็อาจจะแบบแค่เป็นไข้เป็นหวัดนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของคำว่าการเป็นภูมิแพ้นะคะบางคนเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะรวมถึงนะคะ บางคนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญด้วยนะเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะหรืออาจจะเดินทางไปในสถานที่ใกล้ป่าเขานะคะ ใกล้น้ำป่าเขานะคะเดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้านะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยการเดินทางจะเป็นการพลิกดวงนะคะเรียกว่าบางคนอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเดินทางข้ามประเทศได้จะดีมากเลยนะคะหรือเดินทางข้ามน้ำก็ได้นะถ้าจะไปทำบุญก็เลือกวัดที่เรียกว่าอาจจะต้องนั่งเรือข้ามน้ำไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้ด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพเนาะเรียกว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะแต่ก็หันมาดูแลนะคะโภชนาการนะคะหรือว่าสุขภาพร่างกายตัวเองบ้างนะคะกินให้อิ่มนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เรียกว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นได้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข6มีเลข1และเลข0นะคะสำหรับชาวราศีกันย์หรือถ้าจะทำบุญนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ คนตายนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าก็ได้นะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ เรียกว่าสังคมคนหมู่มากนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการเป็นจิตอาสาสังคมช่วยเหลือคนหมู่มากอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีกันย์เนาะตำแหน่งบ้านนะคะปัดกวาดทำความสะอาดให้ดีนะคะให้ดูโล่งดูโปร่งนะคะบ้านหอมเทวดาชอบเทวดารักนะโต๊ะทำงานก็เช่นกันนะคะจัดให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อยนะคะจะเป็นการปรับโหงวเฮ้งนะคะในที่ทำงานได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะหาต้นไม้ที่แบบ เรียกว่าเป็นมงคลนะคะชื่อมงคลอะไรพวกนี้นะคะไปวางต้นเล็กๆเนาะ บนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมนะคะเสริมดวงของชาวราศีกันย์ด้วยค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคม 2569 ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ